CREED 3 เป็นผลงานการกำกับครั้งแรกของไมเคิล บี จอร์แดน และถือเป็นการเดินตามรอยเท้าของสตอลโลน ที่เจ้าตัวทั้งกำกับและแสดงเอง เสริมทัพความเดือดด้วยการคว้าตัวมหาวายร้ายคนใหม่ของ MCU อย่างโจนาธานเมเจอร์ มาร่วมแสดงนำในบทเดเมียน และไมเคิล บี จอร์แดน บอกว่าฉากสู้บนสังเวียนภายในหนังภาคนี้ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากดราก้อนบอล Z มาร่วมกันสานต่อตำนานเลือดนักชกใน CREED 3 ก่อนจากกันไป บอกเราหน่อยครับ คุณรักหนังภาคไหนในตระกูล ROCKY มากที่สุด คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับ